อรุณสวัสดิ์เช้าวันอังคาร สีชมพู พามาดูดอกกุหลาบสีชมพูที่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกค่ะ ดูโดยรอบเลยนะคะ หลงรักเธอเลย กุหลาบน้อยๆ ดอกสะพรั่งมาก ต้นนิดเดียว แต่ดอกนี่เต็มต้นเลยค่ะ จะดูสิ จะไม่ให้หลงรักได้ยังไง